สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นกวักมรกตค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ สำหรับกวักมรกตนี้จะมีใบที่มีสีเขียวเข้ม แล้วก็ลำต้นของเขานี้จะตั้งตรงมีสีเขียว สำหรับใบนี้จะขึ้นเยื้องกันนะคะ เป็นใบขึ้นเยื้องกันสลับกันไปมา ลักษณะใบจะเป็นใบ ปลายมน การดูแลก็ไม่ยากค่ะ สำหรับการปลูกเราก็ปลูกโดยการปักชำนะคะ เอาลำต้นไปปักชำได้เลย อีกต้นหนึ่งก็เป็นเศรษฐีวิลสันค่ะ เศรษฐีวิลสันต้นนี้กระถางนี้ ขึ้นจนแน่นเลยนะคะ มีใบที่ใหญ่สวยงามดูเขาสมบูรณ์มากเลย สำหรับต้นเศรษฐีวิลสันนี้เขาบอกว่ายางจะเป็น สีขาวแล้วก็เหนียว ส่วนยางจะทำให้มีอาการคันได้นะคะ เราควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่โดนยางมัน เป็นต้นไม้ที่มีใบคล้ายใบกล้วยค่ะ สีเขียว ขอบใบจะหยักเล็กน้อย วันนี้แม่อิ๋วเอามาให้ดูเคียงข้างกับ หยกมรกตค่ะ จัดเป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับนะคะสำหรับทั้งสองต้นนี้ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกกันเยอะค่ะ เพราะว่าดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ชอบแดดก็ชอบแดดรำไรค่ะ กวักมรกตเนี่ยเอาใบไปปักชำก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นลำต้น แค่ใบไปแช่น้ำหรือลงดินก็จะเกิดได้ และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ